ฟิน
ฟินฟินแลนด์ ฟิน
อืมเอาละครับกลับเข้ามาช่วงนี้นะครับกับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับใหม่ตะวันรสกุ้งกระเพรากรอบอร่อยง่ายๆไม่มีกั๊กเน่ถือว่าเอ่อมาสัมภาษณ์ในวันนี้ครับได้กินนะครับตะวันรสชาติใหม่นี่โอ้โหพลังมาเต็มเลยนะครับแล้วเห็นเขาบอกว่าสามหนุ่มครับสามหนุ่มคนไหนไม่รู้แหละกำลังรอสัมภาษณ์กับพี่โด่งอยู่เราตามเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับน้องๆลุยไป เอาละครับโอ้โหน้องๆพักกองกันพอดีเลยครับพักนั่งทานข้าวกันพอดีอย่างเงี้ยโอกาสเนี้ยสัมภาษณ์ไปด้วยกินไปด้วยเลยได้ไหมครับผม
เอาเลยฮะแต่ว่าผมขอไม่ตอบนะฮะ
เออไม่ไม่ตอบ
เดี๋ยวช่วยตอบสิ
ครับ อร่อยไหมครับน้องมีนครับ
บอกว่า อร่อยกว่าแม่ทำเหมือนกัน
โอ้โหไม่สงสัยเพราะว่าเธอเหนื่อยหรือเปล่านะครับแน่นอนอยู่กับสามหนุ่มนะครับไปมาก่อนแล้วก็มิสมินอย่างเงี้ยครับต้องถามถึงฟลอร์ของพวกเราดีกว่าฟลอร์ของเราคือธีมอะไรครับผม
ใช่ใช่
อ่าเป็นธีม Space Zone นะผม
อ่า
จะเป็นเกี่ยวกับธีมอวกาศนะ
ครับ
ก็จะมีแบบว่ามีลูกเล่นตรงที่เป็นเลเซอร์
อ่า
มีเล่นกับเลเซอร์ปิ้ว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 อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่าเห็นแล้วเห็นมีแต่งตัวบอกว่าโหแบบว่าล้ำกว่าคนอื่นเขาเลย
ดูแบบเป็นอวกาศชุดแล้วก็มีแว่นนะโอ้โห
ครับ
อย่างเท่นะ
เออ
พูดเลยว่าเท่กว่าทหารแน่นอนครับผม
เท่กว่าทหารด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ขนาดนั้นเลยครับ
บอกเลยว่าของเราทหารอวกาศครับ
เออ
ทหารบนโลกสู้ไม่ติดแน่
โอ้ทหารอวกาศด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ยิงเสื้อปิ้วปิ้วปิ้วเลย
ครับ
ดูหน้าจริงจังนะ
หน้าจริงจังของของมีล่ะครับ เอ็ม วี ของเรา
เอ็ม วี ของวันนี้
อืมอืม
ถ่ายเนี่ย
ข้าวอร่อยมาก
อ่าข้าวอร่อยมากบอกแล้วน้องๆหิวครับผม
ไม่ก็หนุกดีครับ
อ่า
เนี่ยก็แย่งกันกินครับ
อ่าฮะ
พี่ครับหายากนะชิ้นเมื่อกี้
เอาจริงเหรอ
เออหมดแล้ว
ธีม
เออเข้าสาระ
ธีมธีมธีม เอ็ม วี เราเป็นไงบ้าง
สำหรับวันนี้ก็ ตั้งแต่เช้าเลยนะ
อืม
แล้วก็อย่างที่เห็นก็คือเต้นกลางแดดเลย
อ่า
ตอนนี้ก็คือเป็นธีมว่าพวกเราเป็นเด็กเรียนเอ่อร้องเพลงอยู่
อืมฮึ
แล้วทีนี้ newcomer
ซีนที่ถ่ายไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
ใช่ newcomer ก็โอ้โหมาสายแล้วยังแบบเสียงดัง
โอ้ย
อะไร
ไอ้สองคนเนี้ยสองคนเนี้ย
โอ้โหแย่มากเลย
อ่าฮะ
เหมือนชีวิตจริงเลยอ่ะ
โอ้โห
ก็อย่างนั้นนะฮะแล้วพวกเราก็เหมือนเป็นรุ่นพี่ใช่ไหมเราก็แบบโอ้โหมาก็สายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทำตัวไม่ดีเออเวียงเวียง
อื มอย่างนี้ก็ถ่ายทำเข้าทางเราเลยเปล่าเพราะว่ามันเป็นนิสัยของเราอยู่แล้ว
ใช่ครับทำไงได้ครับผมเป็นเด็กมีปัญหา
โอ้ยจ้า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 
ได้เลย
ร้องเพลงรุ่นพี่อีกต่างหากนะครับน้องมีนครับแล้วเราเป็นรุ่นพี่นะ เคยแบบว่าผ่านการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอไปแล้ว มีแนะนำอะไรไปมาก่อนบ้างหรือเปล่า
การแนะนำของ
อืม
ของมินจากไปมาก่อนนะครับ
อืมหรือว่าไม่ได้ช่วยอะไรกันเลย
จริงๆจริงก็อยากพูดอย่างนี้นะ ไม่เพราะว่าเหมือนกับพี่ๆเขาก็มีประสบการณ์มาแล้วอะกับพี่พี่ไปอย่างเงี้ย
อ่า อืม
เออก็ได้เล่น เอ็ม วี พี่ฟังแก้วมาแล้วใช่ไหม
โอ้มี
มาก่อนก็แบบเป็นโปรอยู่แล้วอะ
อ๋อ
คือ acting สามารถแบบ ได้ทุกอย่างเป็นตัวอะไรก็ได้
ใช่ครับ
เออเออ
เออให้เป็นกบตอนนี้เป็นกบเป็นกบเลยเป็นกบ
เป็นตัวอะไรก็ได้
เป็นกบ ไอ้โอ้
เห็นไหม นี่มันล้ำมากเลยนะฮะโอ้โห
เออ คือคือว่ามีความสามารถอยู่แล้วอ่าฮะ
ใช่มีความสามารถอยู่แล้วผมว่าทั้งคู่แบบแล้วก็ทั้ง newcomer ด้วยแต่ละคนก็แบบ
อืม
ไม่ต้องมีการแบบแนะนำอะไรมากเพราะทุกคนก็จะรู้งานกันอยู่แล้ว
อื มน้องวินก็ <coughs> เขาเรียกว่าทำงานได้แบบสบายๆนะครับก็ถ่ายทำกันแบบได้แบบสบายแต่มันจะมีซีนที่เราต้องเต้นรวมอย่างเงี้ย
โหซึ้งมากเลย ใช่ อ่า
ท่าเต้นเป็นไงบ้างครับไปครับ
พูดได้ว่ารั่วอย่างเดียวครับ
<laughs> เพราะมันจะมีท่าเต้นที่ไอ้ซีนที่ต้องฟรีสไตล์หรือว่าปล่อยให้ตัวเองเกรียนที่สุดอยากรู้มากไอ้ตอนท่าเกรียนที่สุดเราเต้นท่าอะไรครับ
มีแต่รั่วกับรั่ว ใช่ครับ ไม่ยากนะครับ
อ่าโอ้โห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 
มีมากกว่านี้ครับแต่ไม่อยากโชว์
ไอ้ไอ้นี่ขนาดแค่นั่งเฉยๆนะเนี่ยนี่เกรียนสไตล์นี้แล้วของเราต้องเกรียนเหมือนกันไหมครับหรือว่าของใครก็ได้
ใช่ครับ
ก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนครับผมก็แล้วแต่ใครจะเกรียนอะไรประมาณไหนอะไรยังไง
อืม อ่าแล้วของเราล่ะมาก่อนเกรียนยังไงครับ อ่าอ่าอ่า
อ่านี่ประมาณนี้
นี่มันมาสายฮานะเนี่ย
หาหา
<laughs> น้องวินล่ะครับ
ของผมจริงๆไม่อยากแสดงออกอะไรมากครับเป็นคนเรียบร้อยครับจริงๆแล้วถ้าเต้นผมก็แค่แบบ
อืม อืม อ๋อ
อืม
หน้านิ่งหน้านิ่งนะ
อ๋อ
งูเห่าหาเหยื่อ้
โอ ไม่บอกเลยเนี่ยเขามาชิวๆนิ่งๆแต่ว่าท่าก็เหมือนว่ากินคนอื่นที่อยู่รอบๆได้โอ
อ่า
สาวก้รี๊ด
สาวกรี๊ดกันไปฝากถึงฟลอร์ของเราหน่อยดีกว่าถ้าเกิดใครจะมาดูหรือว่ามาดูสามหนุ่มในฟลอร์เนี้ย เจ๋งขนาดไหนบอกไปเลย
ผมบอกเลย Space Zone เนี่ยโหดสุดละ
อืม
แค่ชุดก็ชนะละ
อืม
ขยับไม่ได้เลย
<laughs> พี่หลงว่าต้องมีจุดเลเซอร์ใส่ตัวเราด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็จะเป็นเขาจะเน้นเหมือนกับแสงเลเซอร์แสงสีเสียงที่มันแบบอลังการอลังการเลยครับผมเขาจะใส่เต็มที่เลย
อืม โอ้เอาละรอดูกันแล้วกันของเราจะฝากอะไรไหมครับเวทีของเราจะเจ๋งกว่าทุกเวทีแน่นอนครับ
อ่า โหดแน่นอน
ก็ มันเกินบรรยายครับผมเวทีของเราเนี่ยก็
ครับ
มีแต่สิ่งที่เจ๋งๆรวมกันที่เวทีนี้เลยครับ
อ่า
แต่ว่าคนอื่นก็เจ๋งไม่พอไม่แพ้กันเลยนะครับ
อ๋อ ครับผม
แต่แค่ของเราแบบเจ๋งแบบเป็นพิเศษ
เราน่าเราน่าดูกว่าพูดว่าหล่อหล่อกว่าก็กินขาดแล้ว
น่าดูกว่าครับ ใช่ ใช่ครับหน้าตามพี่มินนะครับ
เวทีนี้นะครับ
มองไม่เห็นแต่ใจถึง
<laughs> นี่โอเคนะครับยังไงรอติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยพักทานข้าวกันต่อก่อนเพราะว่านี่ยังถ่ายไม่เสร็จใช่ไหมครับ
ยังไม่เสร็จครับ
โอ้ยอีกยาวเลยครับผม
โอ้ พี่หลงว่ามีตีสองตีสามได้ไหม
โอ้โหผมว่าตีห้า
ตีห้านี่ไงผู้มีประสบการณ์ตีห้าอ่ะเดี๋ยวให้พักทานข้าวแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการถ่ายทำกันต่อนะครับแต่ว่าช่วงนี้ครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับใหม่ตะวันรสกุ้งกะเพรากรอบอร่อยง่ายๆไม่มีกั๊กนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสัมผัสกับบรรยากาศสนุกสนานแบบนี้ครับรักกันอย่าบังคับครับช่วงนี้ขอบคุณด้วยครับสามคมครับ
ใช่ ใช่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่ได้เทียงแต่ดื้อได้ไหม Put your hands up.